เนี่ยถ่ายใหม่เร็วถ่ายใหม่เร็วเนี่ยถ่ายใหม่นะลูก จีจี
เอามาแล้วเร็วมา
จีจีถ่ายใหม่ดิ
เอาลูกเร็วๆใส่รองเท้าโรตีมารอแล้ว
อะไร
จีจีมานี่ดิ
ไปเร็ว ไปก่อนเราไปก่อน
มานี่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 
ไปลูกไปก่อน ไปก่อนไปเดี๋ยว
มานี่ เดี๋ยวมาบอกว่าห้องอะไรบอกว่าห้องอะไรห้องอะไร
เขาใส่รองเท้าก่อน
ไปห้องหาคันเดินไปได้ไหม
ห้องอะไรลูก
ได้มาไม่ใส่เท้า
515
โอ้ยว้า เก่งมากเลย เอาเร็ว
พี่เปิ้ลว่าพี่เปิ้ลทางนี้
เอาเร็วห้าอะไรห้าอะไร
ห้องนี้
ห้าอะไรลูก
ไม่เกิ้ลถามพี่
เอาพี่เกิ้ลถามน้องให้ลูกพี่เกิ้ลถามน้องพี่เกิ้ลถามน้องลูก
ถามเยอะแล้ว
จีเนียสบอกหน่อยบอกพ่อหน่อยลูกบอกพ่อหน่อยห้าอะไรคะ
513 513
โอ้โห
515
เก่งมากเลยอะ Google น้องเก่งไหมอะ อะไรนะ
แก่แล้ว
แก่แล้ว อันนี้คือGoogle อยู่ไหนครับ
อยู่กับเพื่อน
<laughs>
เหยียบเท้าไอ้เนี่ย
ใครเหยียบใครอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาไหนๆก็ไหนๆเข้ามาแล้ว ไหนๆก็ไหนๆพี่ตูนไหนๆก็ไหนๆเรา
กูไม่ได้บนเท้าด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่า
หันมาเร็วหันมาเร็ว
ได้พี่
มาเร็ว
อะไรนะถ่ายเหรอ อันนี้เราอยู่ที่ถนนไบจิงลู่นะครับแล้วก็มากับจีเนียสนะครับจีเนียสวันนี้เป็นเด็กดีมากเลยนะครับเพราะว่า
เฮ้ยเด็กดิ
อดไหมอดไหม
อดอะไร
อดไหม
ไอ้อ้วน
อดไหม
ไอ้ตัวแดงไอ้ตัวแดง
ไหนอะ ไหนไหนไหน
ไอ้แอนต้าแอนต้าไปแอนต้าก่อน
อุ้ย
เฮ้ยก็อย่าไปแอนต้าพ่อ
เหรอ
พ่อก็อย่าไปแอนต้า พ่อก็อย่าไปหาไคลี่อ่ะ ไคลี่ใส่แอนต้านั่นไง
ไหนอะไหนอะไหนไอ้ยอดไหน
นั่นไง
ไหนวะ
นั่นไงแอนต้า
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแล้วอย่ามัวตะ
เห็นไหม
เออ
ไปดูก่อนได้ไหมแป๊บนึง
เออ
ทางผ่าน
เร็วให้มันเสร็จสักอย่างนึง
จีเนียส
ไม่ใช่
เป็นเด็กดีเปล่า
ไม่ใช่นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปวัด
กูก็อย่าไปดูแอนต้า
เดี๋ยวมา
ทำไมอ่ะ
พี่ตู่เรารีบเดินไปวัดก่อนดีกว่าไม่นั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวก็ได้ทั้งเดี๋ยวได้แค่
กลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมากลางคืนอ่ะ รีบไปวัดก่อนเดี๋ยววัดมันปิดลูก
ใหญ่มากเลยครับองค์ใหญ่มากนะครับนี่ครับ วัดฟู่ถอนะครับ อยู่ที่ ถนนใบจิงลู่เลยนะครับ เป็นถนนคนเดิน ที่กวางโจว สวยงามมากครับ นี่ไง นี่ไงเจอแล้วครับผม เคนตันทาวเวอร์
มันเป็นต้นสนนะพ่อ
เคนตันนี่มันเป็นอะไรวะ มันเป็นสัญลักษณ์ของไอ้นั่นน่ะ
มันเป็นตึกใบหยกใช่ไหม
เมืองกวางใช่แบบตึกกระจกนี่ไง
ตึกกระจก
เฮ้ยเราถ่ายนี่ก็ได้จริง นี่ไง สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ตรงหน้าเราเลยนะครับ เป็นแคนตันทาวเวอร์ แล้วก็เราอยู่เชิงสะพาน ไลดูนะครับไลดูนะครับนี่ฮะสะพานไลดู ไลดูหรือว่าไลเดอนี่นะฮะ
ลูลูลีลี่
แม่ครับ
นี่ฮะแล้วก็เราก็เจอแก๊ง แก๊งอะไรครับนี่ฮะ
แม่เขาขอถ่ายรูปหน่อย
แก๊งโดเรมอนนะฮะ
แม่เขาขอถ่ายรูปถนน
แก๊งโดเรมอนนะครับ
ก็จะถ่ายรูปถนนครับ
แก๊งโดเรมอนมีคนหนึ่ง รู้สึกว่าจะขี้เกียจเดินแล้วนะฮะ
เด็กอ้วนครับ
จะปล่อยตรงนี้ดีกว่าไหมครับ ร้อนอะไรวะร้อนเหรอน้องเกดร้อนร้อนมาถอดเสื้อมาไง นี่ฮะอันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะฮะ
แม่ถอด
ออกไป
ก่อนได้ไหม
เฮ้ยรถราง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  ไอเนี้ยรถนี้ที่ทำที่ภูเก็ตแกรถนี้แหละ
ยาวมากเลย
รถนี้แหละ
เขาจะทำที่ภูเก็ตเหรอพ่อ
ใช่ แต่ไม่รู้ได้ทำชาติไหน
ทำไม
2504
สถานีเมโทรใกล้ฉัน เออเขาไปสอง
มันบ้า อันนี้เป็นบรรยากาศริมสะพานไรเดอร์นะฮะ สวยมากครับตึกเยอะมาก อย่าเป็นลมนุ้ย บรรยากาศแบบ สวยครับอุ้ย ดูดิ Google มีสนามอะไรวะเกิล สนามบอลบอกว่า ดูดิเกิลริมแม่น้ำอ่ะ มีสนามอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะ
ต้องถ่ายเก็บหมด
สนามอะไรวะ
ปาเตมี
สนามสกุลไหมวะ อันนี้เป็นบรรยากาศริมแม่น้ำนะครับสวยงามมากครับ สะพานไรเดอร์นะฮะ ฉางเซียจู่นะครับอันนี้คือตลาดถนนคนเดินอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ฮะเดินตรงไปนะครับอันนี้น่าจะร้านเยอะน่าจะร้านเยอะน่าจะร้านเยอะ จีเนียส เป็นไง
ไม่สนุกเลย
กินเยอะไหม
แอนต้า
แอนต้าเจอแล้วเหรอ
อีกแล้วใช่เจอแล้ว
สะพานพระจันทร์เสี้ยวนะครับมูนบริดจ์นะครับที่เมืองกวางโจว สวยงามมากครับ
นั่งเรือกลับบ้าน5 วัน มาตุ๊ดมาตุ๊ดมาตุ๊ด ลูกแม่เมียมีลูกแม่เมียว ลูกแม่เมียวลูกแม่เมียว ลูกแม่เมียมี
Google ดูอะไรอยู่ลูก ดูมนุษย์ต่างดาวอยู่ใช่ไหมจีเนี่ยดูอะไรอยู่ลูก ดูมนุษย์ต่างดาวอยู่ใช่ไหม อ้าวมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว Google Google
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
เอาเออ
ขยับตัวเลย เอาเลยจะมาแล้ว
มาเร็ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาไม่ไปไหนแล้ววะ
ไปละ